Nice ฮะ เสียงพี่เบาเหรอ ดังแล้ว
Demacia learned all the wrong lessons.
บางครั้งมันอาจจะเป็นบั๊กก็ได้นะ บั๊ก ตอนเนี้ยไมค์พี่กับไอตัวเสียบอะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่รู้เป็นไร มอกาน่า jungle เนี่ย เราอัพเป็น skill Q นำนะคะ
Some pray to fate. I forge my own path.
skill W เนี่ยมันจะ cooldown ไวมากๆ ถ้าเกิดว่าโดนพวกสัตว์ป่า เห็นไหมคือแบบมันมัน cooldown แค่สิบวิใช่ปะแต่ว่ามันมันแบบไวอะปุ๊บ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 ไวมาก มันเป็นสิบวิที่ไวอะจะเรียกว่าอะไรดีวะ <laughs> เอามัน cooldown ไวแล้วกัน Q Q ได้ไอ้นี่นะ sustain อยากตัดปัญหาเสียงเพลงดังไหมปิดเพลงแม่ง ปิดเพลงแม่งอ่ะปิดเลย อ่ะ คราวนี้เสียงพี่ดังแล้วทุกคน เสียงพี่ดังเด่น
Once I had grace,
มากๆ นะเสียงเสียงดังแล้วไม่มีเสียงเพลงมารบกวน
now I have pain.
อ้าว good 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 boy
Oh,
ว้าว ไอเน็ต โอเคเยี่ยม
Do not let it be hidden.
โอ้เสียงน้องมา เอามันนม nice ทำดีค่ะ
Some call me long.
ตายซะ
My shadow outruns my sister's leg.
My sister ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องเนี่ย มีใครรู้ไหมว่าสองคนนี้ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องบอก my sister แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นพี่เป็นน้อง คิดว่าไงทุกคน อืม
Vision does not require.
โอ้ดิฟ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 คิงพยาค่ะ เอ้า โอ้มันตีมันตี เอาสกี้ได้ไหม
You cannot live a shattered soul.
ที่มันสวย โอ้ ชิบหายแล้ว <laughs> มันแปด อุ้ยเต็มเต็ม เข้าวันเยี่ยมไนซ์ เขียวนี่โดนรัวรัว รัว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 เข้าวัน จ้า <laughs> โอ้ทำไม สคริปต์มันดีอย่างนี้เนี่ยให้ทุกคนพี่ใช้สคริปต์นะพี่ถึงล็อกแม่นขนาดนี้ หยอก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  อย่าบอก จี เอ็ม นะ
Truth is a dark me. Pain is grace.
นี่พลังสคริปต์ เฮ้ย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 อะไรเนี่ย เพื่อนไม่ตาม เพื่อนไม่ตาม
I found beauty in these shadows.
นี่ครับโดนได้โดนดี เอ้ยพี่ทำไงดี ไม่มีใครเข้าตามเลยอ่ะพี่ล็อกได้นะ ไม่ระวัง โอ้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  อุ้ยสวย โอเคเยี่ยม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  good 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 ได้ มานาหมด โอ้ย คือมานาหมดอ่ะแล้วสองคนนั้นไม่ทำอะไรกันอ่ะทำไมไม่ ไหนครับพี่ pentakill โชว์หน่อยโห ยังไม่เคยมอร์กาน่าได้ penta นะมอร์กาน่ามันมันช้าตัวมันช้า
I will not forsake the land that shaped me, nor the mistakes.
ดาว เอาเรื่องอ่ะจริงนะเล่นโหลดดีกว่า เลนล่างพังวินาศมาก บายบาย เดี๋ยวเลเวลสิบสอง โย่เลย เอ้าชิบหายกดผิด โนพี่กดผิด เอาดิโดน skill W รัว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 โดน skill W แบบ ทั้งวงอ่ะ โอ้ยพี่ว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ ถอยก่อนไหม ข้างหลัง ชิบหายแล้วตาย ข้ามัน ข้ามัน
Justice is a lie of the powerful.
วิเสียงดังไหมวะ ข้ามัน
I
ข้ามันข้ามันชัดเจ้า เอ้ยอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอ้ยเอ้ยเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับอุ้ยตัวตัวทำดีจังวะ เฮ้ยเขาควรเล่นตัวนี้บ่อยๆนะจริง อุ้ยโดน ว้าว ตัวนิ่มๆตัวนิ่มๆแบบนี้ พลังสคริปต์นี่ครับพลังสคริปต์โคตรเจ็บโคตรแรง โอ้ไม่ skill cooldown พลังสคริปต์พลังสคริปต์ อ้าวเฮ้ยมันบินอยู่ <laughs> เดี๋ยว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 มันบินอยู่มันบินอยู่มันบินอยู่แล้วไอ้นี่ไม่ได้เหรอวะ ไปครับไปครับข้ามันครับข้ามันนี่ครับ โอ้ไหนซื้อไหนซื้อ พลังสคริปต์โอ้โหพลังสคริปต์นี่มันสุดยอดจริงๆอะ สคริปต์นี้เนี่ยห้าสิบบาทนะห้าสิบทูเองเท่านั้นทุกคน เหมือนกับอันเหมือนกับตอนที่พี่แบบว่าจ่ายห้าสิบทูแล้วได้กรอบมา ได้เพชรได้เพชรได้เพชรติดกรอบ ก็มาดิครับเนี่ยแฟดหนีเลยอ่ะอู้
Onward through this unbelievable.
เจอโอ้โห เจ็บเจ็บ ปิดสคริปต์ก่อนนะ
Pain is bliss.
โหดเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นจะ <laughs> เดี๋ยวถ้างั้นจะกดโยมนะเราปิดสคริปต์แป๊บ โอ้ยครึ่งหลอดยางแรงเอ้ยหลอดลอลิงครึ่งหลอดยางแรง ยางแรงอ้าวอ่าเราปิดสคริปต์อยู่น่ะ อ้วอ้วอ้วเจ็บเจ็บเจ็บมากมากเจ็บมากมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรโอ้โห แรงมากแรงมากจริงๆโอ้อย่างแรง อย่างแรงนี่อย่างแรงแรงเป็นภาษาใต้นะแรงแรง
Do not conflate darkness with evil.
มันแรงมาก โอ้ โอ้โห ฆ่ามัน เยี่ยม นายตื้อให้ คนนี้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  เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ
Steel strong enough.
เฮ้ยเอาเรื่องอ่ะ เอากลับ <laughs> โอ้ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เฮ้ยจานจบเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปล็อกคนหน้าปากทางดีกว่าหน้าปากซอยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใคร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 หายไปน่ะโซลากะนี่หว่า เฮ้ยแป๊บนึง เฮ้ยอย่าเพิ่งดิไอ้จริงเฮ้ยจริง หยุดหยุดตีหยุดแป๊บนึงขอลองล็อกก่อน ทำไรหนีจริงทำไรวะ